สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมนะครับ รถยนต์ปิกอัพรุ่นใหม่ของ Ford Ford Ranger ในรุ่น Stormtrak ได้รับการอัปเกรดหรือว่าได้รับการยกระดับขึ้นมา จัดอยู่ในรุ่นท็อปสุดของตลาดหรือว่าจัดอยู่เป็นรุ่นท็อปสุดของ Ranger ครับ ซึ่งในรุ่น Stormtrak นะครับเป็นปิกอัพหรือว่าเป็นรถกระบะพรีเมียมนะครับที่มีดีไซน์การตกแต่งที่มีความสปอร์ตมากขึ้น ตอบรับการใช้งานในรูปแบบของปิกอัพอเนกประสงค์มากขึ้น เอาใจผู้ใช้รถเพิ่มอุปกรณ์ตกแต่งเข้ามาหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้กับทุกท่านทราบว่า Stormtrak รุ่นนี้นะครับมีอะไรที่น่าสนใจเจาะลึกในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ว่ามันมีความน่าใช้มากน้อยแค่ไหนครับ สิ่งที่ผมบอกว่า Ranger ในรุ่น Stormtrak อยู่เหนือในรุ่น Wildtrak ขึ้นไป ก็คืออุปกรณ์ตกแต่งที่ให้มามากมาย ไม่ว่าจะเป็นชุดตกแต่งไฟหน้า ไฟหน้าก็จะเห็นได้ว่าเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ที่เรียกว่า Performance แอล อี ดี ตรงนี้ก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับ รวมทั้งไฟ Daytime Running Light ต่างๆ ก็เรียกว่าจัดเต็ม รวมถึงอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมเข้ามาอย่างนี้ครับ ชุดไฟส่องสว่างยามค่ำคืน ไฟตรงนี้นะครับเป็นลักษณะของการทำหน้าที่แทนไฟสปอตไลท์ หลายท่านนะครับ ยุคนี้อาจจะไม่ต้องการที่จะไปติดตั้งไฟสปอตไลท์อะไรเพิ่มเติม ไฟ แอล อี ดี ที่เพิ่มเติมเข้ามาตรงนี้ก็จะทำหน้าที่นะครับพร้อมกับไฟสูง ถ้าเราเปิดไฟสูงยามค่ำคืนเข้ามานะครับ นอกจากไฟจะติดเต็มดวงแล้วนะครับ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ส่องสว่างเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ เป็นชุดตกแต่งของ Stormtrak ที่เพิ่มเติมเข้ามาครับ ส่วนอื่นๆสำหรับในรุ่น Stormtrak ก็คือนี่ครับ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำมันทั้งหมดครับนี่ครับ เน้นสีดำมันสีดำ Piano Black สีดำ Gloss Black ที่ตกแต่งเข้ามา รวมถึงโลโก้นะครับ ถ้าเราดูโลโก้หรือว่ารายละเอียดของโลโก้จะเห็นได้ว่าพื้นด้านในนะครับ ปกติแล้วโลโก้พื้นด้านในก็จะเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้า แต่ว่าในรุ่น Stormtrak ก็จะมีการออกแบบหรือว่าดีไซน์เหมือนกับใน Raptor ทุกอย่างนะครับ เป็นสีเทาดำที่ตกแต่งเข้ามาก็เรียกว่าดูสปอร์ตดูขรึมมากขึ้นครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ถ้าเราจะลงในรายละเอียดนะครับ รุ่น Stormtrak มีอะไรบ้างนี่ครับ เรดาร์ที่ตั้งเข้ามาด้วย แล้วก็กล้องนะครับเป็น กล้องเลนส์วายมุมกว้าง ซึ่งจะเพิ่มในเรื่องของระบบความปลอดภัยชั้นสูงนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ามีการยกระดับขึ้นมาจาก Ranger ในรุ่น Wildtrak อยู่แล้ว แล้วก็รายละเอียดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ชุดตกแต่งด้านข้างต่างๆ คิ้วซุ้มล้อต่างๆ ก็จะเป็นสีดำมันเน้นความสวยงามนะฮะแล้วก็นี่ครับ ถ้าเราจะดูรายละเอียดอื่นๆอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างสีดำมันเข้ามาด้วยนะครับ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างยามค่ำคืน แล้วก็กล้องบริเวณกระจกมองข้าง กล้องตรงนี้ติดตั้งมารอบคันอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ตกแต่งเข้ามาหรือว่าติดตั้งเข้ามา ส่วนนี้ครับแก้มด้านข้างต่างๆ ก็เจาะช่องแล้วก็นี่ครับ มีสัญลักษณ์ว่าใช้เครื่องยนต์ไบเทอร์โบหรือว่าเทอร์โบคู่นะครับเป็นเครื่องยนต์ในรุ่นท็อปสุด แล้วก็รายละเอียดของเกียร์ก็เพิ่มเติมเข้ามาด้วย เพราะว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแรกที่ได้เกียร์แบบเกียร์ไฟฟ้า e-shifter เหมือนกับในรุ่น Raptor ทุกอย่างนะครับเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบเรียกว่าจัดเต็มในเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะนะครับชุดควบคุมเกียร์ต่างๆ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับ นี่ส่วนล้อและก็ยางนะครับ ล้อก็จะดูสปอร์ตขึ้นมากๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์เพิ่มเติมเข้ามาสำหรับตัว Storm นี่ก็จะมี แถบหรือว่าชุดตกแต่งที่เป็นสีแดงตรงนี้นะครับ ตกแต่งเข้ามาด้วยปกติแล้วก็จะเป็นสีดำแต่ว่าตรงนี้พ่นแดงเข้ามา ก็จะเป็นจุดที่ดูแตกต่างนะครับสำหรับล้อแม็กในรุ่น Storm ครับ ส่วนยางก็จะเหมือนกันนะครับยางกู๊ดเยียร์ขนาด สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ อยู่แล้วครับนี่ครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่เพิ่มเติมเข้ามาช็อคอัพต่างๆนะครับยังเหมือนเดิมนะครับ โลโก้ที่เป็น สัญลักษณ์บริเวณแผงข้างประตูก็ชัดเจนนะครับ เขียนว่ารุ่น Stormtrak ครับ บันไดข้างก็ให้มาครบนะครับ เป็น บันไดข้างสีดำซึ่งจะดูสปอร์ตสอดรับกับชุดตกแต่งรอบคันอยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้ ในรุ่น Stormtrak ก็จะมีสติกเกอร์นะครับที่คาดเข้ามาทั้งบริเวณ ประตูด้านหน้าประตูด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ตกแต่งเข้ามาด้วยรวมทั้ง ฝาท้ายครับ ฝาท้ายก็จะมีสติกเกอร์คาดเข้ามา แล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงอีกอย่างก็คือ ราวหลังคา rack หลังคาในรุ่น Stormtrak นะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามาเป็นจุดยึดต่างๆ แล้วก็นะครับบางตัวก็อาจจะเป็นอุปกรณ์เสริมที่จะต้องซื้อเพิ่ม เช่นชุดจับ นะครับในตัวของ rack ยึดจักรยานต่างๆ ตรงนี้อาจจะต้องซื้อเพิ่ม แต่ว่าวันนี้เราจัดมาโชว์ หรือว่าทาง Ford ก็จัดมาโชว์นะครับว่ามันเป็นปิกอัพที่มีความอเนกประสงค์ขนของได้หลากหลาย แล้วก็จุดที่อยากจะพูดถึงอีกอย่างก็คือด้านท้ายของกระบะนะครับ จุดที่นี่ครับ Ford ขายในเรื่องของดีไซน์ เพราะว่า ราวหลังคาตรงนี้นะครับ นอกจากจะเป็น sport bar ที่ดู หล่อดูทันสมัยแล้วนะครับ เราสามารถบีบนะครับซ้ายขวาบีบข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้นนะฮะ บีบข้างเดียวมันก็สามารถเลื่อน เพื่อจะเพิ่มจุดยึด หลายท่านมองว่าเอ๊ะมันเลื่อนทำไม จริง ๆ แล้วจุดที่มันเลื่อนก็คือดิครับ เพื่อจะ รองรับในเรื่องของ สินค้าหรือว่าตัวสัมภาระในแนวยาวไม่ว่าจะเป็น surfboard นะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ บันไดต่างๆนะครับถ้าเป็นสายช่างก็อาจจะขนบันไดหรือว่าถ้าเป็นสาย extreme ต่างๆ อาจจะขนในเรื่องของ surfboard จักรยานต่างๆ ที่มีขนาดยาวนี่เราสามารถปรับนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของราวจับยึด นะครับเพื่อจะทำให้มันขนของได้ง่าย แล้วก็ทำให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานก็ บีบแล้วก็ผลักลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะดูเหมือน sport bar ทั่วไปครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ หลายท่านยังสงสัยว่าตัว Stormtrak ให้ตัว แผ่นปิดฝาท้ายมาด้วยหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วแผ่นตรงนี้เป็นอุปกรณ์หรือว่าเป็น accessory จากโรงงานก็จริงนะครับ แต่ว่าเราจะต้องซื้อเพิ่มหรือว่าจะต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมครับนะราคาตัวรถไม่ได้รวมในเรื่องของแผ่นปิดฝาท้ายที่ตกแต่งเข้ามาในวันนี้ครับ ส่วนอื่นๆนะครับนี่ครับชุดชาร์จไฟด้านหลังก็ให้มาครบ ไฟแบบ สิบสอง โวลต์ ไฟแบบ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์ก็ให้มาด้วยครับ แล้วก็สิ่งที่อยากจะพูดถึงอีกอย่างด้านท้ายนะครับก็คือไฟท้ายดีไซน์ทันสมัยนะครับแล้วก็ชุดขับเคลื่อนต่างๆ ก็มีบอกเอาไว้ครบว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ ยกระดับขึ้นมาจากรุ่น Wildtrak อยู่แล้วนะครับแล้วก็โลโก้ Stormtrak ก็จะเหมือนกับโลโก้บริเวณประตูด้านข้างครับ ตกแต่งเอาไว้เน้นความร้อนแรงนะครับเป็นโลโก้สีแดงขอบสีแดงนะครับแล้วก็ด้านในก็จะเป็นตัวอักษรสีเทาดำครับ ดูสอดรับกันดีแล้วก็นี่ครับด้านท้ายต่างๆ ก็จะมีโลโก้ ที่บอกไปนะครับว่ารุ่นนี้ก็จะมีโลโก้คล้ายกับในรุ่น Raptor ครับอุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆ ก็ให้มาครบไม่ว่าจะเป็นกล้องด้านท้ายมาพร้อมกับเส้นกะระยะ แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆ ก็ให้มาถึง สี่ จุดครับ ส่วนรายละเอียดด้านข้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของดีไซน์ของ Ford ยุคใหม่อยู่แล้ว ก็คือด้านข้างก็จะมี บันไดข้างที่สามารถ ปีนขึ้นลงได้ครับนี่ครับ ปีนขึ้นลงเพื่อจะมาหยิบจับสัมภาระด้านท้ายนะครับ หรือว่า มาขนสัมภาระมาหยิบจับอุปกรณ์ที่ถูกแขวนเอาไว้บริเวณ rack ได้ด้วยครับ ห้องโดยสารของ Ranger Stormtrak มีอะไรบ้างที่น่าสนใจ อย่างที่ผมบอกไปว่ามีการยกระดับหรือว่าอัปเกรดขึ้นมาจากในรุ่น Wildtrak อยู่แล้ว หรือว่าในรุ่นท็อปสุดของ Ford อยู่แล้ว รุ่นนี้นะครับอยู่สูงสุดหรือว่าอยู่บนสุดของตลาดหรือว่าอยู่บนสุดของ Ford Ranger ครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ก็จัดมาอย่างพรีเมียม หน้าจอขนาดใหญ่เป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้ว มาตรวัดเรือนไมล์นะครับเป็นมาตรวัดเรือนไมล์ขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วที่ตกแต่งเข้ามา ตรงนี้ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ ก็จัดมาเต็มอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ หน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วตรงนี้เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนหรือว่าเป็น multi-touch นะครับ สามารถ ทำงานหรือว่าสั่งงานผ่านนิ้ว หรือว่าสามารถใช้งานผ่านนิ้วสัมผัสได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดควบคุมแอร์ต่างๆ ก็จะมีชุดควบคุมปุ่มปรับระดับทิศทางแรงลมแอร์ต่างๆ เอาไว้ด้านล่างครับ หน้าจอก็จะรองรับการใช้งานเอาไว้ครบนะครับ สามารถ sync กับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็นี่ครับจุดที่ดูโดดเด่นเลยก็คือให้ในเรื่องของ Wireless Charger เข้ามาด้วย โทรศัพท์วางการ์ด วางกระเป๋าตังค์นะครับ แล้วก็นี่ครับกุญแจต่างๆ ก็ยังสามารถวางแล้วก็จัดเก็บได้ง่ายครับ นี่ ก็ถือว่ามีความหลากหลายดี แล้วก็จุดที่ต่าง แล้วก็จุดที่ผมอยากจะพูดอีกอย่าง รุ่นนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วก็ได้ตัวเกียร์ e-shifter มาด้วย เกียร์ e-shifter ตรงนี้นะครับ ปกติแล้วจะอยู่ในรุ่นท็อปหรือว่าอยู่ใน Everest อยู่แล้ว หรือว่าอยู่ใน Ford Ranger Raptor นะครับ เป็นหัวเกียร์หรือว่าเป็นชุดควบคุมเกียร์ที่ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับ เรียกว่ามีความทันสมัยมีความปลอดภัย แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานต่างๆ ก็ถือว่าครบเครื่องครับ นอกจากเราจะได้เกียร์อัตโนมัติแบบ สิบ จังหวะแล้วนะครับ ชุดควบคุมเกียร์ต่างๆ ก็จะเป็นชุดควบคุมเกียร์แบบไฟฟ้าทั้งหมดครับ เรียกว่าเหมือนกับใน Ford Ranger Raptor ในรุ่นท็อปสุดรุ่นบนสุด หรือว่าเหมือนกับใน Ford Everest เกียร์ สิบ จังหวะ หรือว่าในรุ่นท็อปเช่นกันครับ ให้มาครบนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ที่ ใส่เข้ามา ส่วนตัวเบาะนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านี่ ฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าก็ปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าเช่นกันนะครับ ปรับควบคุมแบบแปดทิศทาง แล้วก็ตัวเบาะต่างๆ ก็จะเป็นเบาะที่หุ้มด้วยหนัง พี ยู นะครับ เป็นวัสดุแบบหนังสังเคราะห์เข้ามา แล้วก็มีการเสริมเป็นการตกแต่งแบบ two-tone เข้ามาสำหรับวัสดุกันลื่นต่างๆ เป็นหนังคล้ายๆกับ Alcantara รวมถึงนะครับมีการตกแต่งโลโก้นะครับในรุ่นนี้หรือว่าปิกอัพรุ่นนี้ก็จะมีโลโก้ที่เขียนเอาไว้บริเวณเบาะว่า Stormtrak ครับเป็นโลโก้นะครับแล้วก็ปักเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดง แล้วก็มีขอบตกแต่งบริเวณเบาะเป็นขอบสีแดงเช่นกันครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของรุ่น Stormtrak นะครับที่ตกแต่งเข้ามารายละเอียดของพวงมาลัยต่างๆ ก็เหมือนกับในรุ่นท็อป Ranger Wildtrak อยู่แล้วครับนะฮะ พวงมาลัยก็ให้มาครบปรับได้สี่ทิศทาง แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เช่นกันครับ ก็เรียกว่าให้ความหรูหราความสะดวกสบายแล้วก็ออปชันต่างๆ ไม่ได้เป็นรองคู่แข่งในตลาดนะครับ ก็ถือว่าอยู่เหนือคู่แข่งขึ้นไปอีกระดับเช่นกันครับ ไปลองดูนะครับ ในงานมอเตอร์โชว์ก็น่าจะมีจัดแสดงไม่ว่าจะเป็นรุ่น Stormtrak หรือว่าใน Ranger Wildtrak ต่างๆ ก็จะมีรุ่นใหม่ๆ จัดแสดงโชว์อยู่เช่นกันครับ รายละเอียดของห้องโดยสารด้านหลังก็เหมือนกับด้านหน้าทุกอย่างนะครับ ดีไซน์ของเบาะก็มีการออกแบบมีการปั๊มรูปขึ้นลายมา ก็เหมือนกับชุดตกแต่งด้านหน้า Stormtrak ก็จะมีความแตกต่างตรงนี้ มีการเดินตะเข็บเบาะด้วยด้ายสีแดงนะครับ แล้วก็ขอบตกแต่งต่างๆบริเวณพนักพิงก็จะเป็นการเดินเส้น ตะเข็บเป็นสีแดงทั้งหมด หัวหมอนก็จะมีการเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงทุกตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีขัดตกบกพร่องครับ เช่นเดียวกับ มือจับประตูนะครับ แผงข้างประตูต่างๆ ก็จะเป็นมือจับที่หุ้มด้วยหนังตกแต่งเข้ามาสำหรับรายละเอียดของคอนโซลกลางนะครับ ก็ให้ช่องแอร์มาถึง สอง ตำแหน่ง เรียกว่าในเรื่องของความเย็นสบายให้ความเย็นสบายทั่วถึงแน่นอน ชุดการชาร์จไฟต่างๆ ก็ให้มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ เอ ซี สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ช่องเสียบชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี Type C แล้วก็ Type A ครับ ครบเครื่องครับสำหรับ Pick Up Ranger ในรุ่น Stormtrak ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดของตลาดครับ เรียกได้ว่าระดับราคาถ้าเทียบกับใน Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดเดิมนะครับ ราคารุ่นนี้นะครับแพงกว่าแน่นอน แล้วก็ชุดตกแต่งต่างๆ ก็เรียกว่าเอาใจสายลุย เอาใจสายท่องเที่ยวมากขึ้น และก็มีความอเนกประสงค์มีความสะดวกสบายมากขึ้นเช่นกันครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ